มาเบิ่งกันครับ ใส่ปลาซิวไว้ จะเป็นอย่างไรมาดูสิ ชึบ เขาวะ เฮ้ย ปลายังวะ เออมินี่ปลาซิว <laughs> ฮะไปเบิ่งอีก มาดูกันอีกครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ไงบ้าง ไป <laughs> มีตัว ตัวบ่หลายเว้น ได้หมก ได้หมกหน่อยอยู่ <laughs>